เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร
ทรงบัญญัติโลกุตตรธรรมสำหรับคนทั่วไป พระศาสดาตรัสกับพราหมณ์ว่า พราหมณ์เอ๋ย เราบัญญัติโลกุตตรธรรมอันประเสริฐว่าเป็นทรัพย์ของคน พราหมณ์ กุลบุตรออกบวชจากสกุลกษัตริย์ก็ตาม จากสกุลพราหมณ์ก็ตาม จากสกุลเวทก็ตาม จากสกุลศูทรก็ตาม และได้อาศัยธรรมะและวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน จากเมถุนธรรม เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท จากปิสุนาวาท จากปรุสวาท จากสัมปัปปลาปวาท เป็นผู้ไม่มีอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมประสบความสำเร็จเป็นความปลื้มใจจากผลแห่งกุศลธรรม อันเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ทั้งนั้น เอวัง โยม พระสูตรนี้พราหมณ์ได้เข้ามาเล่าให้พระศาสดาฟัง เรื่องที่พวกพราหมณ์เขาบัญญัติทรัพย์ของคนในวรรณะต่างๆว่า การภิกขาจารเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกพราหมณ์ กันศรและกำแห่งลูกศร เป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกกษัตริย์ กสิกรรมและโครักกรรม เป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกแพศย์ เคียวและไม้คานเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกศูทร แล้วถามพระศาสดาว่า พระโคดมผู้เจริญกล่าวอย่างไร พระองค์จึงตรัสถามพราหมณ์ว่า คนทั่วไปในโลกนี้เขารู้เรื่องที่พวกพราหมณ์นั้นบัญญัติหรือ พราหมณ์ตอบว่าข้อนั้นหาไม่ได้ พระโคดมผู้เจริญ พระองค์จึงกล่าวแก่พราหมณ์ว่า พวกพราหมณ์ที่บัญญัติเรื่องทรัพย์ของคนวรรณะต่างๆ ทำเหมือนคนขายเนื้อที่พยายามบอกขายเนื้อให้คนจนไม่มีเงิน และไม่ต้องการเนื้อด้วยนะโยม โยม
ส่วน
ทรัพย์ของคนทุกวรรณะหรือคนทั่วไปคือธรรมะและวินัย ที่พระองค์ทรงประกาศไว้แล้วนะ เจริญธรรม